ห้าเครื่อง ยอม <laughs> โคตรไวเป็นเกมที่ไวที่สุดละมั้งถึงสามนาทีไหมเออเราขึ้นมาก่อนเลยตุ้ม เนี่ยเบื่อมากเจอแป๊กก็ พอทีถ่ายรูปช้า คือก็อยากหาไหนอีกแต่แบบ หาก่อน ตรงไหนนะ ไปวิวแล้ว ไม่ค่อยอยากเก็บเลยแต่ก็ต้องเก็บกันนะ นางวิ่งออกจากห้องวี แต่ว่า นางอีวิ่งไปไหน วิ่งมาหาคนล้มปะ เรา น่าจะใช่นะ ใช่จริง ชิม น่าส่ง สองคน ปาบ ไม่ทันจ้า นอตันปั่นเครื่องนู้น ไม่อยากเขาลุกอะ ให้นายอิบแบบ ลุกเองไปละกัน น่าจะไปดึง กว่าจะดึงกว่าจะฮิวกันก็ สักพักหนึ่งอะ ปา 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 จ่า คือที่พี่ฆ่าไม่ใช่อะไรนะให้มันพัง อืม ตรงนี้ปะ อ้าวอี ห้าเครื่อง ยอม <laughs> โคตรไวไปเกมที่ไวที่สุดละมั้งถึงสามนาทีไหมเออเราขึ้นมาก่อนเลยตุ้ม